หลวงปู่แหวน สุจิณโณ เป็นพระอริยสงฆ์สายวิปัสสนากรรมฐานที่มีจริยวัตรอันงดงาม เป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชนอย่างกว้างขวาง ท่านเกิดเมื่อวันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2430 ที่บ้านนาแก ตำบลธาตุ อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร ในวัยเด็กท่านได้ศึกษาพื้นฐานกับบิดามารดา จนเมื่ออายุครบ 21 ปี ได้อุปสมบทณวัดบ้านนาแก เมื่อปีพุทธศักราช 2450 หลังอุปสมบท หลวงปู่แหวนได้มุ่งมั่นปฏิบัติธรรมสายวิปัสสนากรรมฐาน โดยมีหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เป็นพระอาจารย์ใหญ่ ท่านได้ติดตามหลวงปู่มั่นธุดงค์ไปตามสถานที่ต่างๆทั่วภาคอีสานและภาคเหนือ เป็นเวลาหลายสิบปี เพื่อแสวงหาความสงบและความเจริญในสมาธิภาวนาในบั้นปลายชีวิต หลวงปู่แหวนพำนักอยู่ที่วัดดอยแม่ปัง อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมหลักของท่านจนวาระสุดท้ายหลวงปู่แหวนมรณภาพเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม พุทธศักราช 2528 สิริอายุได้ 98 ปี 77 พรรษา ตลอดชีวิตสมถะ ท่านดำรงอยู่ด้วยความสมถะสันโดษเคร่งครัดในพระธรรมวินัย และมีเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายอย่างกว้างขวาง คำสอนสำคัญของหลวงปู่แหวนอย่างย่อ 1. ดูจิตดูใจตัวเอง ให้ดูจิตของตัวเองบ่อยๆ อย่าหลงไปตามความคิด ต้องมีสติรู้ตัวตลอดเวลา 2. พอใจในสิ่งที่มี คนเราไม่ควรโลภมาก อยากได้นั่น อยากได้นี่ ต้องพอใจในสิ่งที่มีอยู่ รู้จักประมาณในการบริโภคใช้สอย ข้อ 3 ทุกข์อยู่ที่ใจ สุขก็อยู่ที่ใจ ใจเป็นนายกายเป็นบ่าว ถ้าใจดีทุกข์ก็ไม่มาเบียดเบียน ถ้าใจชั่ว ต่อให้มีสมบัติมากก็เป็นทุกข์ 4. ปฏิบัติด้วยความอดทน การภาวนาเหมือนเดินขึ้นเขา ต้องอดทนไปทีละก้าว อย่าท้อถอย คำสอนของหลวงปู่แหวนจึงเน้นที่การมีสติ ปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ เข้าใจธรรมชาติของจิตใจ และดำรงชีวิตด้วยความเรียบง่าย สมถะจึงเป็นแนวทางสำคัญในการดำเนินชีวิตแก่ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย